ศิลปินรักจากใจจริงนะครับ คนดีๆอย่างนี้หายากครับ ตลกทุกคนดีทุกคนละครับอยู่ที่นิสัยและจิตใจของทุกคนนะครับถ้าทำดีก็ได้ดีพวกเรารักทุกคนแล้วครับขอบคุณมาก
ครับ ตั๊กเองนะฮะก็เคยบอกกับพี่โรเบิร์ตว่า เราเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน นะฮะแต่ว่าเรานั้นคือ ครอบครัวเดียวกันครับผม และสิ่งหนึ่งที่ผมเคยบอกกับพี่โรเบิร์ตเสมอมาว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน และอันนี้ก็คือเรื่องจริงฮะที่เราจะไม่ทอดทิ้งกันไป พี่โรเบิร์ตจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปขอบคุณครับ
อ่าก็ คงไม่ได้บอกอะไรมากนะครับชีวิตคนเรามีแค่ เกิดแก่เจ็บตาย และความดีของเขาเราไม่ต้องมาสาธยายเลยครับ ทุกคนได้เห็นแล้วว่าวันนี้ คนมาไว้อะไรเขา มากล้นเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นตลกไม่ว่าจะเป็น นักแสดงไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของเขาต่างๆต่างคนต่างรักพี่เบิร์ดทั้งนั้นนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมไว้อะไรกันในวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ผมไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึง เขายังอยู่ใช้เงิน ใช้ความสุข ใช้ชื่อเสียงของเขายังไม่คุ้ม ผมไม่ใช่คนสร้างเขา เขาเก่งด้วยตัวเขาเอง แต่ผมให้พื้นที่ให้เขา เขาเป็นคนมีความสามารถครับ วันที่เขาล้มป่วย ผมมาหาเขา เขาบอกว่าไม่ต้องสารผมมาก ผมเหนื่อย เขาคือ ทหารเอกคู่ใจของผม เขาคืออาวุธสำคัญของผมหนึ่งอาวุธ ไม่เป็นไรครับ พูดยังไงเขาก็คงไม่กลับมาแล้ว แต่อยากให้พี่รู้ว่า ต่อจากนี้ไป สิ่งที่พี่รัก และคือหัวใจของพี่ พี่แจ๋ว พวกเราก็ยังดูแลเหมือนเดิม ผมดูแลพี่ตั้งแต่วันแรกยังไงจนถึงวันนี้ เราก็ยังดูแลต่อไป พี่ จะอยู่กับผมทุกที่ ผมจะไม่ให้พี่เป็นสัมภเวสีที่เร่ร่อน พี่จะต้องอยู่ติดตัวกับผมตลอดไป โรเบิร์ตสายควันชาติหน้ามีจริง เรากลับมาเจอกันอีกนะพี่ ผมไม่ต้องบอกว่าผมรักพี่แค่ไหน พี่ดูงานพี่ ดูการกระทำที่พวกเราทำให้พี่ครับโชคดีครับพี่ สู่สวงสวรรค์ครับพี่